นี่ นี่ เบิ่งดู นี่ นี่ อีหยังอันนี้นะ
สุขสบายดีพี่น้อง ยามบ่ายๆ โอ้ย เปิดมาข้างหลังกะ เฮ้ย มึงเอามันอันนั้นไหม
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งข้างหลังเงินผู้สาวส่ำน้อยพี่น้องเอ้ย มาแต่ในเมืองกับเจ๊ดำคือเฮาว่าเด้อพี่น้อง พาเจ๊ดำไปเลาะ ไปธุระ ไปสั่นหนอนว่าซั่น เอา เฮ้ย มาหิ้วไปได้ไหมเฮ้ย
สั่นหนอนไปได้ให้หน้าบ่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย หนทางโพดโพ กางเกงในเข้าวิน <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย โพดว่าอีเฒ่าเฮ็ด ป๊าดโธ่ เบาะกะเจ็บเจ็บขึ้นจังว่า มาลงเฮ้ย มาเบิ่งกัน กระต่าขันหมากเฒ่าแม่ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
โฮงเฮียนตอนแลงบ่ได้เข้า
สบายดีป้าลุง
อีอันนี้ลูกไผนี่นะ จะเป็นลูกไผอีน้อยๆ นี่
สบายดีป้าลุงแม่ สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
เอา กูบ่เข้าใจ จะไปจับ จับ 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 จับ
เออ สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
เออ จับ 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 จับอยู่ เด็กน้อยเข้ามาเล่นนำกัน เด็กไม่รู้ประสีภาษา เด็กคือผ้าขาว พี่น้อง เจ๊ดำจักสิเพิ่นสิเฮ็ดหยังเด้อพี่น้อง ผู้ ขนออกดูอีแม่ ให้ป้าลุงเบิ่งดู ให้พี่น้องดู ให้ลูกหลานเบิ่ง
อีหยังอันนี้
โอ้ย พายแต่ธงขาดนะเฒ่าแม่นะ กึ่งปึง กึ่งปึง
จักอีหยังเขาอะ
ขนออกดูให้ป้าลุงเบิ่ง เจ๊ดำสิเฮ็ดหยังพี่น้อง รอเบิ่งตอนต่อไปเด้อ เฮาสิบ่เฉลยพี่น้องเอ้ย ไปซื้อ จักเจ๊ดำไปซื้ออีหยังมาแน่
กระเทียมเจียว
มีผัก
โอ้ย บ้านนอกบ่จักเข้าเมืองหลาย
เออ กูรอคนโบราณทั้งสองแม่ลูกอะนะ
บ้า
เฮ้ย สบายดีพี่น้อง
เจ๊ดำสิเฮ็ดหยังบ่ฮู้เด้อพี่น้อง มื้ออื่นไปพ้อกันอยู่เถียงนาเฮา เดี๋ยวสิบอกทีมงานมาซอยก่อน มาซอยกินหรือมาซอยหยัง บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮงตอนนี้ โอ้ย
ซอยเห็ดแล้วเฮ้ย
ว่าสิจอดรถอันแป้งกระต่า เพราะว่าใส่รถใส่กระต่าทางหน้า เจ๊ดำบอกว่า เออ มาแต่งมกระต่าเด้อ มึงสิพากูเข้าอัน
ไปเข้าฮั้วไผ่กะเจ้ามันแตกๆ อยู่ว่ะ
อันฮั้วไผ่เขาเจ้าอ้อมงัวเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเสียบไฟฟ้านะ ลวดนะ
จักโลเลย
10 ถามบ่าวมีว่า เฮ้ย เอาจักโล ห้องสิให้บ่าวมีเนาะ มื้ออื่นบอกไปแล้ว เอาจัก 6-7 โลเด้อเจ๊ แหนะ ทีมงานเด้อซะเฮ้ย หอยกินนำบ่ อันเบิ่งๆ มีหยังแน่นั่นน่ะนะ
อันนี้
หมูยอพี่น้องเอ้ย
อันนี้มีแต่เส้น
บ่จักชื่อนำเด้อพี่น้อง
แล้วก็กระดูก 2 โล แล้วก็ซี้นหมู
กระดูกหมูบ่
เออ จะมาเฮ็ด
อันนี้ซี้น
ซี้น เอาไปเข้าตู้แช่ไว้เฮ้ย ซี้นนะ 3 โล จะมาเฮ็ดหมูสับถิ่มลงน้ำซุปมันพี่น้องเอ้ย ไป ขอบคุณพี่ทั้งเมืองนอกแล้วก็ทางฝั่งไทยเนาะ ที่เพิ่น ให้เป็นสะพานบุญในครั้งนี้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นพ้อกันอยู่เถียงนาเด้อพี่น้องเด้
อ พ้อกันอยู่เถียงนาฮ้างพี่น้อง
แล้วก็หาซื้อน้ำซอส น้ำภูเขาทอง น้ำส้ม เครื่องปรุงมันหั้นเด้ ส่วนแป้งนัวกับน้ำตาลนี่เฮาซื้อมาบ่ได้ เฮาสิเอาอยู่ฮ้านเฮาเนาะ เพราะว่ามีอยู่เด้
เอามาบ่ได้เลย ไปรถจักรพี่น้อง ตัวนี้ก็มันบ่เบิ่น
แป้งนัว ยังบ่ได้ตั้งแต่กล่องถ้วยกล่องโฟม ลืม เดี๋ยวให้บักฮามเอาไว้เบิ่งอยู่ฮ้านค้าเขา พี่น้องเอ้ย ป้าโลดอยากหลับ อยากหลับอยู่ คืออยากเป็นหวัดเป็นไอนี่ ตาสิปิดสิปิดเนี่ย เจ็บคอแหบๆ เนี่ย แท้ๆ บ่ได้กินน้ำเย็น
มันมา มันมาถึงมันมา
เดี๋ยวปลดลงมาในขนมครกเฮานะ
ไปทางใดเลยมันว่ะ ไปปากช่อง ไปกับไผ ไปกับเอื้อย อีห่ามันนี่
หัวหน้าพี่น้องเอ้ย บ่าวบอยกลับมาถามหาเฮา ไปทางใดละยาย เขาหากะไป เฮาให้มันเอามาให้
โอ้ งานหาคน
จักหน่อยจังเมือให้กูเซาเมื่อยก่อน กูเมื่อยเด้ มึงพามึงก็ย่างมาโลด
หาคน ทางลูกพี่น้องมันไหลเอื้อยมันย่าง
ย่างละ
ย่างนะเพื่อย่างเนาะพี่น้อง ย่างแต่น้อยเท่าเฒ่า
ย่างลัดทุ่ง ถ้ามีป่ายังมาย่างให้ผู้บ่าวมาลัด
ป่าก็ได้ไปเลี้ยวเห็นเนาะ
เงินก็ยังเหลือเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย ปันพี่ป้าน้าอา แล้วก็สิไปซื้อกล่องโฟมกับบ่วงเนาะ ก็สิพอดีเอาะๆ แล้วเฮาก็ใส่น้ำเมือกน้ำมันเฮาแหละ ลิตร 2 ลิตรเนาะจ้า ป้าติ หนักแฮงอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนะ ฮะละว่าจักโมงละดำ ตอนนี้บ่แม่น 4-5 โมงแล้วบ่ ตั้งแต่นักเรียนหากะไปโรงเรียนตอนบ่ายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย มันละมืด เข้ามาบ้านไปแฮงมืด จักหน่อยออกไปส่งเจ๊ดำต่อเนาะพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่เถียงนา เฮาสิเมี้ยนแนวใดเฮ้ยนี่นะ ป๊าด บักนาวมึง แล่นนะคอยแน่
บ่ให้ขัวหักมันสิไปไส บัดขัวหักมันเก็บเงินมันนะมึง
แล้วได้จักบ้านได้บ้านหย่าบ่
บ่ได้จักบ้านได้บ้านหย่า
ลูกเขาแก่เขา
เฮ้ย มึงเอาท่อนกันเด้อ อิหยังในตู้เย็นล่ะ เอาเข้าตู้เย็นไว้
ได้เขาทางนั้นนะ
ผักนั่นเอาเข้าตู้เย็นไว้
บ่ เขามื้อเดียว
ว้า เผื่อมื้ออื่น เอาเข้าโลด
มันบ่ฮาก
มันสิเหี่ยวแม่
มันหนาวอยู่
เอาท่อนกันไว้แล้วเข้าตู้ไว้ เอาละกะ หมูยอนี่ได้ซะเฮ้ย ตู้เย็นก็เต็มโอ้ยพี่น้องไอ้ตู้เย็นกับตู้เย็นอันต่ำๆเออแม่นความเพราะว่า แล้วการลงไปเอาเนาะบัดแล้วเนาะมื้ออื่นเช้าเนาะ
โอ้ยผมมีคนใส่แล้วกู
เอามือหน้ามึงพุ่นละจะให้พักนะ เมื่อว่าอยู่หน้ามึง โอเคพี่น้องไปเมื่อพ่อกันอยู่หน้าเจดำ
หมูยังว่าลงตู้แช่
โอเคช็อกโกแลตเอาเมื่อเที่ยงหน้ามึงพุ่นแหละ
มื้อแรงเฮาสิลอยพี่น้อง
ลอยว่าสิตาบอดซะเนาะพี่น้อง
เอ้อ บ่เฮาสิลอยแนวกินผู้เฒ่า
<laughs> เอาตัวนั้นลงก่อนติ ยังใส่กูถือกระต่ายมืออีกอยู่
อ้าวบ่ถือได้สิใส่ได้ได้จ้ะ ว่า ผู้บ่าวเฮาบ่ลอยดอกเขาเฮาก็แล้วแล้ว
ไม่ได้เศร้าหน้านางว่ะ
บ่อย่าลอยแล้ว
เมื่อพอก็อยู่เที่ยงหน้าเนาะค่ะ มาอยู่ที่เก่าค่ะท่านผู้ชมกลับมาส่งเจดำพี่น้องเอ้ย ส่งเจดำเอาของมาเก็บตู้เย็นเจดำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตู้เฮานะมันเต็ม
สบายดีอีกแล้วพี่น้อง
ตู้เฮามันเต็มพี่น้องเอ้ยยันอันของเน่าของเสียเนาะสิไปให้คนกินกันเฮ้ย อันตุกหน้ามึงนะเฮ้ยมาไหวพามานำนะนี่แถวสันนี่ อันนี้นี่เอามาพี่มาพี่ เอามานี่ นี่ นี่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  เออ จังมันนั่งแหน่แน่บ่เป็นตากระแกงที่ลงกลาง
โย่ มียังแน่บ่เป็นตา บ่มีโตเป็นบ่มีโตมีตาจักอย่างเนาะพี่น้องนั่น
ตัวนี้มันน่ะก็ได้เฮ้ยเก็บใส่ทีละชิ้นนั่น
จ้า
เก็บใส่ทีละชิ้นมันบ่มีแนวเต็งบ่คนออกมาถึงก่อนอันนี้
มีหยัง
เฮ้ยบักนาวอยู่ใส่เฮ้ย
อืม
เอออยู่บ่โหลดกูอยู่เฮือนเออนี่นะบ่โหลดขี่ออกมานำอยู่ <laughs> ลายแล้วกูนี่ก็ได้ คิดว่าตัวเองเงินปลาโหลดว่าอยู่เฮือนแค่ขี่ออกมา
โลกก็ขี่ออกมายังว่าบ่รถสิเฮือน
<laughs> ลายเลยได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้องสินับก่อนจะน่ะจะได้สิหลักหนึ่งกินแมลง
กูว่ากูขาดมึงไปให้กระขาดกว่ากู
จักขู่เว้ย
สาม
พ่อเลยเนาะพี่น้องเพราะว่า
สี่
ข้าวเปียกนะ10 โล
หกเฮ้ย
หกถ้ามันเอาแปดนี่ผู้ดีป้านนี่ก็ยังแอดมาพี่น้องเอ้ยจะสิตาย ทงยางมันเก็บเป็นเด้อเก็บนี่เปลี่ยนเท่านั้น ไว้ใส่มาเอิญ โอเคช็อกโกแลต ลมอีหลีหลอ หากบ่มีแดดพี่น้องเอ้ย ลม ลม บรรยากาศดีดี กะผู้ขับรถกะอยากเสือบเสือบอยู่ อุ้ย เกือบแม่นพาเจ๊ดำตาย อยากพาเข้าฮั้วน้ำมันลวดเขาเจ้า
อยากพาเข้าลวดไทย พอดีแล้วพาสิไปแตก
<laughs> สิไปตายละง่องอยู่ซ่องเอื้อน้องเนาะ พอแฮงพี่น้องเอ้ย อ้าว บ่คือบ่เอาข้าวปุ้นนี่นะ ซื้อข้าวปุ้นมาให้ลูกชายผมบ่เอา บักนาวโล 15,000 ค่ะว่าไผบ่กินน้ำส้มแล้วก็บาดบักนาวใส่ถ้วย
เออ
เอาไปขายใส่ถ้วยแม่นน่ะ น้ำข้าวปุ้นเบิ่งนี่ อ้าย พี่น้องเอ้ย เอื้อใหญ่เพิ่นเนาะ ทางเมืองนอก 2,000 ทางฝั่งไทย 1,100 พี่น้อง 3,000 เกือบเอามาบ่ได้พี่น้อง เกือบมันคานรถขาน้อยหัก เนี่ยแล้วขับรถบ่เป็นเนาะพี่น้อง
ทางก็ทางโพดทางโพ
ขับรถอันฮุนไดเฒ่าบ่เป็น โอ้ย เฮาย่านมันพาเฮาตายก่อน สิได้ของมาอันให้พี่น้องได้กิน ชมบรรยากาศต่อพี่น้องเอ้ย โธ่ เอาเครื่องลงตัดพุ้นน่ะเฮ้ย เบาใจ พี่น้อง พี่น้อง ผู้ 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 ผู้ตัดอยู่ ผู้ ผู้ <coughs> ผู้ เพื่อนอาเต้นะพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปบอกนายครูเพิ่นเนาะ หว่างสวยๆ ของมื้อนี้ว่ามื้ออื่นบอกนักเรียนเด้อว่า ให้พากันบอกกันให้มาให้เบิดสุคน มื้ออื่นสิมีโรงทานเล็กน้อยเนาะ จากผู้ใหญ่เพิ่น ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทั้งสองเด้อ แล้วก็หลายๆ ท่านที่เคยให้เฮาเป็นสะพานบุญเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอให้บุญค้ำนำสู่ทุกๆ ท่านทุกๆ คน จงอายุมั่นขวัญยืน มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต เงินไหลนองทองไหลเข้าโฮมเจ้าทุกมื้อทุกมื้อเด้อ สาธุ เบิดสุผู้สุคน จงพบพ้อแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขเบิดสุผู้สุคนเนาะ เฮาสิก็สิขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยๆ สิลอยๆ พี่น้องเอ้ย คือสิเป็นไข้เป็นหนาวในคอก็เจ็บ กลืนน้ำลายเจ็บปั๊บโลด <coughs> อย่าลืมดูแลสุขภาพเนาะพี่น้อง เฮากะดูแลสุขภาพอยู่พี่น้อง แต่ว่าบัดมันสิเป็นมันก็เป็นโลด <coughs> กลืนก็เจ็บพี่น้องเอ้ย กลืนน้ำลายก็เจ็บในคอนี่ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อ สบายดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย ช่องเจ้สายแดก